โห วันนี้ครับผมได้ภารกิจครับผมจะไปมอสยามครับซึ่งผมเนี่ยนี่เพิ่งผมเพิ่งออกมาจากบ้านครับนี่ครับตัวผมจะอ้วนหน่อยครับนี่ครับเดินออกมาครับเราต้องโบกรถไปครับ ยืนรอรถครับ
อ้าวจะไปไหนน้อง
โอ้พี่โอ้โหผมกำลังอยากไปพอดีเลยพี่มาได้ถูกจังหวะดีจังเลยผมไปมอสเออนั่งก่อน ไปมอสยามครับพี่
ไปไหน อะไรนะ
ไปมอสยาม
มอสยามเหรอโอ้จัดไปอือหืออย่าให้เสียต้องรีบไป
โอ้ โอ้ ติดในตัดด้วย
ต้องรีบไป
โอ้ทางลัด
ต้องรีบไป
หมูพี่ไม่ธรรมดาเลยโอ้รถตุ๊กตุ๊กบินได้ โอ้โห
มอสยาม
เฮ้ยออกทะเลแล้วพี่โอ้พี่มอสยามเป็นเกาะเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้ เอาพี่พี่อยู่ไหนเฮ้ย
โอ้โหไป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 
พี่มีใครยิงด้วยเนี่ยพี่ซิ่งไปพี่โอ้โหตุ๊กตุ๊กติดในตัดด้วยนะพี่
โอ้โหตุ๊กตุ๊กในตัด
โอ้ไปเลยครับ ไปเลยไป หมุนเลยหมุน
เอาทำไมกลับที่เดิม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเอาเอา ทำไมตะแคงอย่างนั้นนะพี่รถพี่นี่ศูนย์ไม่ดี
ความผม เออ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  เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน อ่าไป
รถรถพี่นี่ศูนย์ไม่ดีอะเนี่ย
ไปไหน
โอ้โห
อ๋อนี่เลยไปไปไป
มอหยามนี่ทางไหนอะพี่
นี่ตามมาเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ
โอ้โห โอเคครับไปเลยครับ โอ้ยแม่ ศูนย์โคตรดีเลยไอ้รถไอ้รถคันเนี้ย
ได้เลย นี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้พี่เรามาทางลัดเลยเหรอเนี่ย
อืมนั่นแหละ
อืม
ว้า
เอ้ยเอ้ยความความ
ยังยัง
ใจเย็นใจเย็นพี่ ขับดีๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจา โอ้นี่นี่เราไม่ต้องนั่งรถไฟฟ้าใช่ไหมครับเนี่ย
ไป ไม่ต้องเลย
โอ้โหมาทางนี้เราได้ความไว เอาเอาเอาพี่ทำไมมันเร็วยังวะ เพียงแค่กด
ตุ๊กตุ๊กในตัน
โอ้โหพี่ต้องยกล้อด้วยอือ
โอ้ย ต้องยกข้างหนึ่งก่อน
โอ้โห นั่งทีนี่หวาดเสียวเลยเนี่ย
โอ้ย
แม่งสุดยอดว่ะ
โอ้โหเป็นไงมีธงด้วย
อืม
ตุ๊กตุ๊กมีธง
โอ้โหพี่มัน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 เยี่ยมไปเลยอ่ะมันเร็วมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นรถใครลอยมา <laughs> โอ้ แม่งอุปสรรคเยอะโอ้โอ้
โอ้ คนดีไอ้ตาย
ทำอะไรเนี่ย คนกำลังจะไปมอสยาม
อืม
เอาพี่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ขาดเลย โอ้ถึงแล้วไงน้องนี่นี่นี่ด้านขวามองเลย
โอ้ โหครับเนี่ยโอ้โหมอสยามเหรอครับเนี่ย
เป็นไง
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่
สวยปะล่ะ
ที่จอดรถอยู่ไหนเนี่ย
นี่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 ไม่ต้องห่วงเข้าไปเลยเอ้ย
โอ้โหครับพี่ ครับผม <laughs> เฮ้ยทำไมมันเป็นขับดีๆดิเอาไม่มืดไง
อ่ะ ลงลง
โอ้ลงเลยครับ <laughs> แล้วมันไม่ส่งผมข้างบน
ตังอ่ะ
โอ้ตังแล้วครับ
<laughs> ตังอ่ะ
โอ้ตังแล้ว เฮ้ย พี่ครับผมมีจะบอกครับผมไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับโอเคพี่ลาก่อนนะครับโอ้เออ
มีตังค์เหรอไม่มีตังค์เหรอไม่มีเหรอไม่มีเหรอไม่มีตังค์เหรอไม่มีตังค์เหรอ
อ่ะ เออ เออ เออนี่กูเป็นคนเหล็กกูเป็นคนเหล็กกูไม่มันตายบอกให้เออ
ไม่มีตังค์
เฮ้ย ไม่มันตาย
ไม่มีอืมไม่มีไม่มีตังค์ไม่ไม่มีตังค์เหรอไม่มีตังค์ไม่มี
จะมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาอย่าอย่าตกลงพี่เอาไงกับผมเนี่ยฮะ
เอางี้ไงน้อง
โอ้เมื่อกี้ครับโดนตุกตุกฆ่าครับกับจุด save เลยครับเนี่ยแต่คราวนี้ผมไม่ลืมตามลืมตังค์แล้วครับทีนี้เราจะเราได้บทเรียนแล้วครับเราจะไม่นั่งตุกตุกนั้นครับผมได้เช่าเครื่องบินมาลำหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวเขาจะมารับเราหน้าบ้านครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ไปกันเลยครับ นั่งไหนอะ เอ้าเราเราผมนั่งไหนครับเนี่ย
อืม ขึ้นมาดิ
โอ้ขึ้นเลยครับ
ไม่ใช่นั่น
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
กดขึ้นนะ
เอาผิดทางครับเนี่ย
ขึ้นนะ
ขึ้นยังไงเหรอครับกด จี ไม่ได้ครับโอ้มาแล้วไปเลย
อืมแล้วบอกขึ้นไม่ได้ตายสิ
เอ้ามันขึ้นได้ไงล่ะครับ
ขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องเอาติด ขึ้นเครื่องบินไม่เป็นก็บอกมาเถอะ
เอ้ยแต่ผมข้องใจอย่างหนึ่งอะครับ
ทำไมล่ะ
อีคนขับมันหน้าคุ้นๆหรือเปล่า
อืมมันไม่คุ้นหรอก ไอ้คนข้างหลังบังไอ้ยิงเหรอยิงเหรอ
เฮ้ยอะไรวะยิงทำไมเนี่ยโอ้วันนี้ก็เป็นเสียนะเว้ยอย่าขึ้นมาอย่าอย่าอึ๊
จะถึงไหมเนี่ย
ทำไมไปขึ้นที่รันเวย์โอ้
รันเวย์ไม่มีอุ้ยมันโดดขึ้นมาแล้ว
เอามันขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยลำนี้กูเมาแล้วลงไป
บอกเป็นหยังดอกโอ้ยข่อยสิจะบอกให้โอ้
เอื้อ เฮ้ยลงไปลำนี้เหมาแล้วโอ้เหมาคนเดียวเนี่ยผมทุ่มเงินทุกบาททุกสตังค์เพื่อ เพื่อที่จะเหมา ติด
ขำ
ติด โอ้ มันจะระเบิดไหมครับเนี่ย
ไม่ระเบิดหรอก
แล้วมันมานั่งอะไรข้างบน
เครื่องบินของเรานี่โอ้ถึกยิ่งกว่าควาย
มันมานั่งอะไรข้างบน มานั่งอะไรข้างบนโอ้ยไอ้ไอ้คู่ปรับ
ไม่ใช่
โอ้
เอาให้ตายสิจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
นี่ครับ สรุปจะไปได้ไหมครับเนี่ย
เออแล้วสรุปจะไปไหนครับเนี่ย
โอ้ นั่นดิ
เอา
ตึกแล้วผมก็ต้องกลับมาที่บ้านอีกครั้งครับเนื่องจากว่ามันทำผมกลับจุด save อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับทีนี้ผมได้ฉลาดขึ้นมานิดนึงครับผมจะนั่งผมได้เช่ารถ ไม่ใช่มึง Honda Wave คนละคันกันแล้วผมได้ไปเช่ารถคันหนึ่งครับรถรถรถอะไรวะลืม ช่างมันครับเดี๋ยวเห็นก็น่าจะรู้ครับน่าจะชื่อลีมูซีนมั้งครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะรอหน้าบ้านครับ โอ้ยไฮโซครับ ผมได้จุ่มเงินทุกบาททุกสตางค์อีกแล้ว ป่ะเขาต้องนั่งข้างหลังด้วยครับเพื่อความเป็นฐานะครับอืมเราได้ฉลาดขึ้นแล้วครับ ไม่เป็นไรครับมาโอเคไปสนามบินครับเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจจะมาจับผมข้อหาเออจับผมข้อหาอะไรเนี่ยผมก็แค่จะไปเที่ยวนะฮาวายเอออะไรเนี่ยพี่โอ้หลังจากที่เรานั่งลีมูซีนครับเราได้เข้ามาในเขตตำรวจว่าเราได้เข้ามาสู่เขตสนามบินแล้วครับซึ่งผมกำลังหนีการจับกุมของตำรวจอยู่ครับไปครับนี่คือเครื่องบินส่วนตัวของผมครับผมได้ย้ายมาไว้ที่รันเวย์แล้วครับ ทำอะไรวินไปเลยไปเลยพี่ ว่าแต่พี่หน้าตาคุ้นๆเหมือนไอ้คนขับไอ้ลีมูซีนเลยวะ
อืม
แล้วหลังจากผมมองไปรอบๆเนี่ยนะพี่พี่แน่ใจได้ไงว่านี่สนามบินครับ
แน่ใจสิ
โอ้ไปเลยครับ เฮ้ยพี่อย่าลืมนะ
โอ้โหก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะคนขับน่ะโอ้โหมัน
ชำนาญมากเฮ้ยพี่พี่ทำอะไรเนี่ยโอ้โหควงสว่านอือหงายท้องขับด้วย
ร็อกอยู่แล้ว ขับแบบร็อกๆนี่
โอ้โห
คนขับก็ทำได้เหมือนคนขับส่วนตัว
โอ้โหต้องหงายท้องขับด้วยเหรอครับเนี่ย เลือดไม่ตกหัวตายเหรอ
อื
อืมโง่ โง่
มไม่ต้องห่วงหรอกน้องไม่ตาย
พี่พี่พี่ แม่งเครื่องบินเหล็กนี่วะ โอ้ย
เอาล่ะจะไปไหนเนี่ย
เอาไปฮาวายครับพี่เราต้องแบบลงที่ไหนก็ไม่รู้
ขับมาตั้งนาน โอ้ฮาวาย
พี่ชอบใช่ไหมล่ะ
ฮาวายก็ต้อง
อือ
ทางนั้นเลยไป
โอ้ไปเลยครับไปเลยครับ
จากที่เออคนขับได้เสี่ยงดวงไว้แล้วฮาวายน่าจะทางนี้
ไม่มี ไม่มีแผนที่เหรอครับเนี่ยโอ้โห
ไม่มีเว้ยเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ
โหไปเลยครับไปเลยครับ
เออโอ้เฮ้ย เมียโทรมาเฮ้ยไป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 หาเมีย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ อ่าทีนี้หลังจากที่ผมขับจุด save อีกรอบนึงก็เพราะว่าอีสจวตนั่น แม่งไปหาเมียมันแล้วเรียบร้อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ คราวนี้ผมมี สิ่งที่พิเศษกว่านั้นซึ่งผมไม่โง่แล้วนั่นก็คือผมไปเช่ารถบัสครับ ทีนี้แหละรถรถตู้ดิไม่ใช่รถบัสโอเคเดิมเลยครับ แต่ว่าเราต้องนั่งรถไปเองครับไปครับ ของข้างบ้านอย่าไปสนใจ ไปไปคันนี้แหละ ถึงรถผมจะไม่เท่ผมก็ไม่มีวันขับขับชนเสาไฟฟ้าเป็นแน่นอนครับผมเป็นคนไม่เมาครับ ไปเลยครับ กวาดไปหมด เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้หนทางตัวเองแล้วนะครับซึ่งผมจะ ผมว่าผมจะเดินไปดีกว่านะ ผมไม่ขับรถแล้วบ๊ายบาย ลดหุ่นไปในตัว ยังไม่ โอ้ถึงสักที เออโอเคเราก็มาถึงแล้วนะนั่นไงรถตู้เขาก็กำลังรอเราอยู่โอเค ผมมารับรถตู้ครับ โอ้โห โอเคไปกันเลย โอ้โหเครื่องเสียงพร้อมหนังโดราเอมอนครับไปเลยครับ อึ อ้าวทำไมเปิดทางเนี่ย
รถผมมันเท่
อ๋อเหรอครับไม่มีประตูลับด้วยนะครับเนี่ยโหไม่ธรรมดาครับ
แล้วเดี๋ยวไปไหนเนี่ย
ผมผมผมเหรอครับผมคิดว่าผมจะไปสักที่หนึ่งครับ แล้วมันที่ไหนวะ
อ้าวนึกออกยังเนี่ย
อ๋อนึกออกแล้วครับผมว่าผมจะไปเอ่อเดอะมอลล์ครับมันใกล้ดีครับเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยผมไป
ไปไหน
เอ่อ ผมจะไปฮาวายครับเครื่องบินตกครับเนื่องจากสจวตไปหาเมียครับ <laughs> แล้วก็ครั้งแรกครับผมว่าผมจะไปมอสยามครับเจอตุ๊กตุ๊กยิงตายครับกับจุด save ครับ ทีนี้แหละครับไม่พลาดครับผมต้องไปเดอะมอลล์ให้ได้ครับโอเค เดี๋ยว พี่ต้องพาผมไปดีๆนะไม่ใช่เหมือนไอ้ลูก <laughs> ไอ้รถตุ๊กพานั่นเฮ้ยว่าแต่ พี่นี่หน้าเหมือนไอ้คนขับรถตุ๊กตุ๊กเลยวะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละ
อ๋อฝาแฝดนะครับมีฝาแฝดกี่คนครับเนี่ย
อืมสิบกว่าคน
โอ้พี่แม่ง <laughs> โอ้พี่พี่นี่เป็นคนเฮฮาดีนะครับผมนึกถึงนี่เลยครับโปเกมอนนะครับ คุณจอยครับที่อยู่ตามโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับพี่น้องเขาพี่ครับพี่พี่จะแรงมาแล้วนะครับ
ตู้แวนเอ้ยไม่ใช่ตู้แวน
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ตู้แวน โอ้ โอเคไปเลยไปเลยไปเลย โอ้พี่นี่พี่ติดในตัดด้วยเหรอเนี่ยโอ้พี่เยี่ยมไปเลยอะ ราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ห้าบาท
เอาห้าบาทแล้วครับ
อ๋อถึงแล้วเดอะมอลล์
อ๋อนี่นี่ถึงเดอะมอลล์แล้วเหรอครับเนี่ย
เอาละเข้าไปจอดรถเลย
อืมอืม
จอดรถก่อนโอ้ย
<laughs> โอ้ทำไมพี่จอดได้ดีอย่างนั้นครับเนี่ย พี่เหยียบเบรกไม่เป็นเหรอ
โอ้ยไม่ตรง แป๊บนึง
เบรกด้วยเสา
โอ้ย
โอ้ย
ถึงแล้วน้อง
โอเคครับลงครับ อืมรถแบบเปิดประตูได้ใหญ่มากครับ
เป็นไง
อ้าวแล้วพี่ลงมาทำไมครับเนี่ย
อ้าวเก็บตังค์ไง
<laughs> เก็บตังค์เหรอครับผมรู้สึกว่า ผมจะลืมหยิบตังค์มาครับ
เอ้ยเอาตังค์เอาไม่
<laughs> โอ้ย
เปิดตังค์ตังค์ตังค์
เอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเอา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 ไป
โอ้ไงดีวะ
อะไรเอาเอาพี่พี่ไปไหนเนี่ย
กลับบ้านแล้ว
อ้าวอ้าวแล้วแล้วแล้วที่พี่ทิ้งผมไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วแล้วแล้วผมจะไปไหนดีเนี่ย อ้าว ชิบหาย
คือ